ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสายด่วนลาวพัฒนา เลขความฝันของแม่นรินทร์ งวดวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางงวดนี้ ห้า หก เก้า ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ